สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามนะครับ ผู้ที่กด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้ Official นะครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่เสี่ยบี้จะมานั่งคุยพูดคุยกับแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านก่อนอื่นก่อนใดนะครับ ฝากแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ หรือจะกด thank you หรือจะกดขอบคุณนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผู้ทำช่องทำคลิปทำคอนเทนต์นำเสนอแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านแล้วกันนะครับ คลิปนี้ครับเสี่ยบี้จะมาพูดคุยกับประเด็น ร้อนในชั่วโมงนี้ว่าณขณะนี้นะครับ นางเอกหมอลำหลายๆคณะนะครับที่เริ่มเห็นช่องทาง เริ่มเห็นแนวทางการทำธุรกิจนะครับ กับการมารับอีเวนต์นะมารับงานเจ้าภาพนะครับในวงดนตรีนะครับ Variety Band นะครับโดยใช้ แบรนด์นะครับ วงแบรนด์เนี่ยเป็นคน support และตัวเองก็หันมารับงานเดี่ยวนะครับงานผับงานบาร์งานเจ้าภาพงานอีเวนต์นะครับ แต่เสี่ยบี้จะมาพูดถึงวิสัยทัศน์หรือกระบวนการคิดหรือ การมองเห็นช่องทางในอนาคตของ บอสโจโยมานินนะครับที่มองเห็นและวางไว้กับโอกาสที่จะปลุกปั้นนำเสนอวง วาไรตี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้าผับหรือเข้าอีเวนต์หรือเข้างานเจ้าภาพในอีกเกรดหนึ่งในราคาหนึ่งหลังจากที่วงใหญ่ บินไกลแล้วครับแล้วก็รถแห่ก็บินไกลแล้วครับงานการไม่เว้นไม่ว่างเลยนะครับรวมถึงคณะหมอลำเนี่ย คิวงานแน่นเอียดนะครับ จะแตะเข้า 200 แล้วนะครับในฤดูกาลหน้านี้ที่จะถึงเนี่ย บอกได้เลยว่าชั่วโมงนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับโซเชียลเองนะครับกับกระแสเองตอนนี้ที่มาแรงมากนะครับทั้งวงใหญ่ทั้งรถแห่ กับวิสัยทัศน์ที่บอสมองไว้ที่วางไว้เสียดายมากนะครับเสียดายจริงๆกับ วิสัยทัศน์ที่มองไว้แต่ประเด็นนี้นี่ มันถูกตีตกไปนะครับ กับกระแสนางเอกลงจากเวที แต่ผมมองเลยบอกได้เลยว่าสิ่งที่บอสมองไว้นะครับ สุดท้าย จะมีตัวตายตัวแทน แต่จะหยิบจับ ศิลปินท่านไหน มาเล่น ผมมองและบอกได้เลยว่าสาวน้อยทำได้เสมอ นะครับ กับศิลปินที่สามารถไปหยิบจับทำวาไรตี้แบรนด์นะ ทำวงแบรนด์เนี่ยแบรนด์สาวน้อยเนี่ย รับงานเจ้าภาพเจ้างานงานผับงานบาร์ ในวงดนตรีขนาดเล็กลงนะครับ กับการโชว์ศิลปินเดี่ยวของวง ไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นไปได้ เพราะอีกอย่างคืองานเจ้าภาพนะครับ ทั่วประเทศนะครับกับวาไรตี้แบนด์เนี่ยมันรับได้ทั่วประเทศ และเป็นวงดนตรีขนาดเล็ก ใช้ศิลปินไม่เกิน 2 หรือ 3 ท่าน แล้วก็นักดนตรีนะครับไม่เกิน 7-8 ท่านนะครับ มันสามารถเคลื่อนย้ายหรือองคาพยพไปด้วยรถตู้นะครับ ไม่ต่ำกว่า 2 คัน แค่นี้ก็เดินทางสะดวกสบายนะครับ รับงานในทั่วประเทศอีกต่างหาก นะครับ แล้วก็แฟนคลับ FC ให้การเรียกร้องให้การตอบรับเป็นอย่างดีกับสาวกแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วนะครับ ทั่วประเทศเลยที่เป็นแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งที่เป็นแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมมองได้เลยว่าวิสัยทัศน์ที่บอสโจจะนำเสนอต่อไปนี้ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ไม่แน่ แก๊งปลาลูกคอกอาจจะถูกหยิบจับมาสักคนหนึ่งหรือน้องอุ๋งอิ๋งจะเป็นตัวยืนหรือพระเอกคนใดคนหนึ่งของวงที่จะถูกหยิบจับ มาเป็นตัวเสริมให้ศิลปินวงแบรนด์สาวน้อย 3 ท่าน ในการออกโชว์นะแต่ละรอบนะ เราก็เริ่มเห็นแล้วเห็นไหมตอนนี้ศิลปินอย่างน้องบาสปัทมนันท์เห็นไหมของ คำผุนร่วมมิตรนะก็ออกมาทำวงดนตรีแบรนด์ น้องยูกิเพนภากาก็ออกมาทำวงดนตรีแบรนด์ หลายๆคนเริ่มขยับตัวเองนะครับมารับงานอีเวนต์มารับงานแบบว่า ผับบาร์เจ้าภาพเจ้างาน นะในราคา soft ลง และก็สามารถรับงานได้เต็มที่สมมุติ เช้ารับงานหนึ่ง เย็นเข้าผับรับอีกงานหนึ่งยังได้นะครับหรือบ่าย รับงานอีเวนต์ตามโชว์รูมนะครับหรือตาม ช็อปต่างๆเย็นไปรับงานอีก อีเวนต์หนึ่งอีกผับหนึ่งก็ยังได้ บอกเลยวันหนึ่งเนี่ยวิ่งได้2งาน3งานชั่วโมงนี้ ถ้าไม่รีบกอบโกยไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ กับวิสัยทัศน์ที่บอสเขามองเห็นแล้วว่ามันสามารถทำได้แต่เสียดายเสียหลักนิดเดียวนะครับกับนางเอก ของสาวน้อยเพชรแพงในอดีตที่มองข้ามไปที่มองผ่านไปว่า มันไม่น่าที่จะเกิดขึ้น ได้แต่ผมบอกไว้เลยว่าโอกาสนี้ที่บอสเขามองไว้ สายตาที่เป็นเหยี่ยวที่มองไว้ ทำได้ครับในชั่วโมงนี้นะ เพราะว่าหนึ่งจากกระแสโควิดก็หมดไปแล้วนะครับงานเจ้าภาพเจ้างานเข้ามาเยอะแน่และยิ่งนะครับยิ่ง กระแส ของโซเชียลกระแสของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกระแสของน้องอุ๋งอิ๋งกระแสของ บอสโจยมนินทร์เนี่ยฉุดมาก ฉุดตรงนี้นะครับให้แฟนคลับ FC ติดตามทั้งประเทศ และผมเชื่อว่าเจ้าภาพเจ้างานที่จะว่าจ้างมินิแบรนด์เนี่ยของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยที่จะเข้าผับเข้าบาร์หรือเข้าอีเวนต์หรือเข้าช็อปหรือเข้าอีเวนต์ในห้างในอะไรอย่างเงี้ยมีแน่นอนกับ วาไรตี้แบรนด์ของสาวน้อยในนามของแบรนด์สาวน้อยเพชรบ้านแพง เสียดายโอกาสที่บอสมองเห็นแล้วนะครับที่บอสมองเห็นแล้วแต่ผมเชื่อว่าอนาคตข้างหน้า บอสก็คิดคุ้นคิดนะครับคุ้นคิดว่าจะหยิบจับใครออกไป แต่การหยิบจับนี้นะครับมันก็พะวะพะวงแหละเพราะหนึ่งคือ แบรนด์ของสาวน้อยนะครับ อนาคตข้างหน้า นะครับ ก็ต้องหานางเอกหาพระเอกมาเสริมทัพอีกแน่นอน เพื่อให้องค์คาพยพมันใหญ่ขึ้น หนึ่งคือสามารถสับเปลี่ยนกันได้นะครับสับเปลี่ยนกันได้อาจจะมี บางเคสบางเจ้าภาพอาจจะขอจ้างอุ๋งอิ๋ง ไปด้วย ใครจะมาขึ้นโชว์แทน บนเวทีใหญ่หรือ อุ๋งอิ๋งไม่ได้ไปใครจะไปแทนอุ๋งอิ๋งในการว่าจ้างเจ้าภาพเจ้างานอีเวนต์หรือว่า ช็อปในห้างในอะไรอย่างนี้นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้นะ กับการมองอนาคตข้างหน้านะที่เสี่ยบี้มานั่งคุยเนี่ยนะ ก็เสียดายวิสัยทัศน์ที่บอสมองไปไกลแล้วแต่ศิลปินไม่เอาเองนะครับก็รอดูรอติดตามแล้วกันนะครับว่าบอส จะหยิบจับใครจากบนเวทีสาวน้อยเนี่ยลงไปเป็นวาไรตี้แบรนด์ในนามสาวน้อยเพชรบ้านแพง รอติดตามแล้วกันครับในชั่วโมงต่อไปนะครับในการปิดฤดูกาลและการวางอนาคตของผู้บริหารว่าจะวางยังไงต่อไป รอติดตามแล้วกัน ส่วนคลิปนี้นะครับเสี่ยบี้ก็นำเสนอในความคิดความเห็นส่วนตัวนะครับที่มาสื่อสารถึงแฟนคลับ FC หรือแฟนคลับ FC คิดเห็นอย่างไรนะครับร่วมคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นกันมาใต้คลิปนี้นะครับ แสดงความคิดเห็นกันมาเยอะๆนะครับแล้วก็ใครนะครับที่อยากขอบคุณนะครับกับช่องเสี่ยบี้ช่องเล็กๆนี้กด thank you หรือกด ขอบคุณนะครับใต้ YouTube นะครับจะมีบอกนะครับคำว่าขอบคุณนะครับกดขอบคุณมาได้นะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำช่องเป็นกำลังใจให้กับเสี่ยบี้นะครับในการทำคอนเทนต์ทำคลิปดีๆนำเสนอแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่าน นะครับอย่าลืมอย่าพลาดแล้วกันนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับในการ on tour นะครับครั้งนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มา on tour ในกรุงเทพในรอบนี้นะครับใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ากลุ่มปิดใครที่พลาดไปชมสดๆหน้าเวที ฝากด้วยแล้วกัน ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยเรื่องราวทางช่องเสี่ยบี้ Official อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกัน ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปเท่านี้ไม่สั้นไม่ยาว สุดท้ายท้ายคลิปครับเสี่ยบี้ขออำนวยอวยพรอวยชัยให้แฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกคนทุกท่านแล้วกันครับผม สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่าน
โคโยตี้สาวสวยแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ทั่วประเทศของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจด้วยแล้วกันนะครับผม
น้อ งรถเมล์
ที่เดินเข้ามาเมื่อกี้พี่เห็นหนูยิ้มแล้วจะจิ้มหนูเฉยรู้ตัวหนูหน้าตาดีถึงจะมาจะอีกกับบ่ได้นะเออจะมาเป็นหัวจะไอ้หนวดไปนะจะได้ไปบ้างเข้าหน้าตามใจไม่เอาแบงค์ยี่ไม่เอาแบงค์ห้าไม่เอาแบงค์พันแบงค์พันมาเลย
ความเป็นชายทั้งในตัวคุณแล้วเดินเข้ามาพิสูจน์ จิตสำนึกบอกให้บันทึกวิดีโอ โอ้ย
โคโยตีบนรถ
โยที่บนรถปิกอัพไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับอยู่ข้างบนรถยนต์
ดี
ที่จากผู้คนมากมาย โคโยตีบนรถปิกอัพไงคุณพี่เครื่องดีไหมครับสนองการปัญหาอาหารตาของพวกผู้ชาย โคโยตีบนรถปิกอัพไงคุณพี่เซ็กซี่ไหม